แล้วอย่างปัญหาข้อหนึ่งนะ้วาถามศีลส,สมาธิปัญญาคืออะไรแล้วก็ข้อสองลราจะถามว่าศีลสมาธิปัญญามันทําหน้าที่อะไรเห็นไหมให้รู้จักศีลสมาธิปัญญาแล้วก็รู้จักหน้าที่ของมันเราก็เอามัดแปดองค์มัดแปดมาแจ้งได้ถ้าเราประพฤติอยู่อย่างเนี่ยเห็นไหมพระองค์ยังบอกว่า ขาดใดที่ยังมีตาองค์มักแปดยังมีที่ผู้ประพุทธปฏิบัติอยู่ในองค์มักแปดอ่ะโรคจะไม่ว่างจากพระรหันนิยมต้องสยายามอินสียให้แข็งแรงหนาเนี่ยพยายามแกนปัญหาทั้งหมดเลยอ่ให้ยมจะวิจัด รักษาศีลต้องทำอย่างไร<ป><น>สำรวมกายวจจาต้องทำอย่างไร <bend> เห<ป>็นไหมแค่นี้ที่เด็กยัาอยากมันสงบแล้ว